สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามนะครับกับ Channel รีวิวพระนะครับเดี๋ยวนี้ผมมี เลสข้อมือนะครับของหลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะครับรุ่นยิ้มรับทรัพย์นะครับ เหรียญรุ่นนี้ออกที่วัดเชิงเขานะครับวัดเชิงเขาซึ่งเจ้าวาดวัดเชิงเขาพระอาจารย์วินัยนะมั้งไม่แน่ใจน่าชื่อพระอาจารย์วินัยนะครับเป็นศิษย์เอกขององค์ท่านหลวงพ่อรวยนะครับ ก็เดี๋ยวผมมาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันนะครับ ตัวนี้เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ เป็นเนื้อกระไหลทองลงยาแดงครับนะ สวยๆเลยนะครับเนื้อกระไหลทองลงยาแดงนะครับ ของใหม่แกะกล่องนะครับยังไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับของใหม่ป้ายแดงนะครับ ปล่อยนะครับปล่อยนะครับนะฮะใครสนใจปล่อยนะครับ นี่นะครับ สวยๆนะครับของใหม่แกะกล่องนะครับ ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาส่องดูกันนะครับว่ามันเลขอะไรอะไรอย่างไรนะครับ นี่ก็ต่อโค้ดนะครับ เป็นโค้ดนี่คือเป็นลักษณะเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะ เป็นม้าบินหรือเปล่านะครับ โค้ดม้าบินนะฮะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับนะฮะ โค้ดม้าบินนะครับของแท้แน่นอนครับโค้ดตอกลึกครับผม ผมจับมาเองจากวัดนะครับบูชามาเองจากวัด ตัวนี้ run number นะครับ เลขหนึ่งห้าสามศูนย์นะฮะ number หนึ่งห้าสามศูนย์ชัดเจนนะครับ เป็นเนื้อกะไหลทองนะครับนะฮะ สวยๆเลยนะครับของแท้แน่นอนครับผมนะครับ ของแท้แน่นอนเชิญทุกท่านตรวจสอบดูได้เลยครับผมนะออกวัดพระธาตุเชิงเขานะครับวัดเชิงเขานะครับ รุ่นยิ้มรับทรัพย์นะครับผม เป็นเนื้อกะไหลทองนะครับ ลงยาแดงนะครับซุ้มเขียวนะครับซุ้มเขียวเหนียวซับนะครับ ดูสีหน้าหลวงพ่อนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับอือหือสวยครับสวย ดูดูการลงยาไม่มีเลอะ ลงยาจีวรนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับใครจะเอานะครับใครจะบูชาต่อจากผมย้ำประกันว่าของใหม่แกะกล่องนะฮะ ไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับ เป็นเลสข้อมือขนาดสี่บาทนะครับของหลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะครับผมปล่อยให้ราคาจองนะครับราคาจอง ในกลุ่มปล่อยกันอยู่ณตอนนี้เกือบ สี่พัน ห้าพัน บาทนะครับผมจะปล่อยให้ราคาจองเอาไป สามพัน บาท นะครับ สามพัน บาทนะครับ ผมไม่ค่อยได้อะไรหรอกนะครับนะ นะครับสวยมากนะครับ สามพัน บาทนะครับใครจะเอานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ ใครจะเอานะครับก็ติดต่อได้ตามนี้เลยนะครับ Facebook ตูมตามซาวนะครับ หรือจะโทรนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด ห้า ศูนย์ ห้า ก็ได้นะครับ เบอร์โทรนี้มีไลน์นะครับ ใครสะดวกติดต่อช่องทางไหน ติดต่อได้เลยผมปล่อยให้นะครับ สามพัน บาทนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ตูมตามกับ Channel รีวิวพระต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ